เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 14 มีนาคม 2567 เราจะมาอัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรกันนะคะ พิมพ์ภัทราวิชัยกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเร่ง 3 เหมืองโปแตส เดินหน้ากิจการลั่นอยากเห็นปุ๋ยกระสอบแรกของไทย หวังช่วยลดต้นทุนให้กับเกษตรกรสร้างรายได้จากการส่งออก ไม่ต้องพะวงเรื่องราคาช่วงเกิดสถานการณ์ต่างประเทศ และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ และสุดนางสาวพิมพ์ภัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ได้อัปเดตถึงประเด็นความคืบหน้าการดำเนินโครงการเหมืองโปแตสในประเทศไทยว่าต้องการเห็นปุ๋ยโปแตสกระสอบแรกที่ผลิตจากประเทศ เนื่องจากมองว่าหากไทยสามารถทำได้จะช่วยลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกร อีกทั้งยังจะช่วยสร้างรายได้ให้เข้าประเทศจากการส่งออกนะคะ และที่สำคัญก็คือเรื่องของความมั่นคง โดยมองว่าหากไทยผลิตปุ๋ยได้เอง ก็จะลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ ไม่ต้องพะวงเรื่องของราคาที่อาจปรับขึ้นจากสถานการณ์ที่ไม่อาจควบคุมได้ เช่น ภาวะสงครามเป็นต้น โดยแร่โปแตสของไทยทั้ง 3 เหมือง หากสามารถขุดขึ้นมาทำปุ๋ยได้จะมีมากเพียงพอสำหรับใช้ภายในประเทศ และเพื่อการส่งออกซึ่งหมายถึงความมั่นคงในประเทศ เพราะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่ต่างประเทศไทยจะมีปุ๋ยใช้อย่างแน่นอน ไม่ต้องขึ้นอยู่กับราคาตลาดโลกเวลาที่มีปัญหากัน ที่สำคัญที่สุดคือ มีรายได้จากการส่งออกอย่างแน่นอน ทั้งนี้ปัจจุบันกระทรวงเองก็พยายามเข้าไปดูแล รวมถึงเป็นสื่อกลางในการหาผู้ร่วมทุนและกระตุ้นทั้ง 3 เหมือง ให้เร่งดำเนินการ โดยจากข้อมูลพบว่ามีกลุ่มทุนหลายรายให้ความสนใจ ซึ่งกระทรวงก็พยายามให้ได้มีการเจรจาร่วมกัน เช่นเดียวกันกับกลุ่มทุนจากต่างประเทศ แต่ประเด็นดังกล่าวนี้จะต้องมีการศึกษาเรื่องกฎหมายอย่างรอบคอบควบคู่กันไปด้วย ว่าจะสามารถทำได้หรือไม่อย่างไร เวลานี้หลายฝ่ายก็พยายามช่วยกันอย่างเต็มที่ ซึ่งล่าสุดนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเองก็ได้ลงพื้นที่ติดตาม แผนการฟื้นฟูเหมืองแร่โปแตส จังหวัดอุดรธานี โดยพยายามหาแนวทางในการนำแร่โปแตสขึ้นมาผลิตปุ๋ยให้ได้ อีกทั้งยังพยายามหาผู้ร่วมทุนจากต่างประเทศเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ จากการตรวจสอบกับเกี่ยวกับความพร้อมของเหมืองโปแตสในไทยพบว่ามีทั้งหมด 3 โครงการนะคะ ประกอบด้วยโครงการที่นครราชสีมาเนื้อที่ 9,000 กับอีก 5 ไร่ ปริมาณแร่สำรองประมาณ 2.2 ล้านตันนะคะ ผู้ได้รับใบอนุญาตประทานบัตรบริษัทไทยคาริจำกัด ได้รับอนุญาตตั้งแต่ปี 2558 โดยคืบหน้าล่าสุดประสบปัญหาเรื่องน้ำรั่วจากการขุดเจาะอุโมงค์แบบเอียงเข้าไปสู่ชั้นแร่ดังนั้นไทยคาลิ จึงยื่นหนังสือขอเปลี่ยนแปลงแผนผังปรับเปลี่ยนเป็นการเจาะอุโมงค์แนวดิ่งโดยเรื่องดังกล่าวจะอยู่ระหว่างการพิจารณานะคะซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเร่งตรวจสอบ แต่เนื่องจากมีรายละเอียดค่อนข้างมากจึงคิดว่าในเดือนมีนาคมหรือเมษายนหากทุกอย่าง ถูกต้องครบถ้วนก็น่าจะพิจารณาอนุญาตให้มีการเปลี่ยนแปลงแผนผังโครงการทำเหมืองได้แต่อย่างไรก็ดีโครงการดังกล่าวยังมีข้อร้องเรียนจากชาวบ้านที่อ้างว่าน้ำรั่วออกจากพื้นที่ทำเหมืองสร้างความเดือดร้อนโดยกพร.จึงได้ตั้งคณะกรรมการลงไปตรวจสอบในพื้นที่ซึ่งได้ผลเบื้องต้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ต้องนำผลดังกล่าวไปให้ชาวบ้านที่ร้องเรียนรับทราบว่า มีความพึงพอใจหรือไม่อย่างไรโดยจะเป็นข้อมูลประกอบการอนุญาตการเปลี่ยนแปลงแผนผังด้วยไปต่อที่โครงการที่จังหวัดชัยภูมินะคะเนื้อที่ 9,700 ไร่ ปริมาณแร่สำรองประมาณ 17.3 ล้านตันผู้ได้รับอนุญาตประทานบัตรบริษัทอาเซียนโปแตสชัยภูมิจำกัดมหาชน ได้รับอนุญาตตั้งแต่ปี 2558 นะคะ คืบหน้าล่าสุดปัจจุบันบริษัทดังกล่าวประสบปัญหาเรื่องหนี้และเงินผลประโยชน์ของรัฐมูลค่าพันล้านโดยกำลังอยู่ระหว่างการเจรจาขอปรับโครงสร้างหนี้หรือพักชำระหนี้ประนีประนอมไกล่เกลี่ยซึ่งกพร.ได้มี ฟ้องร้องคดีไปที่ศาลซึ่งจะต้องรอความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมบัญชีกลาง อัยการเจ้าของคดีและหากสามารถไกล่เกลี่ยได้บริษัทก็อาจจะหาผู้ร่วมทุนต่อไปนะคะ และท้ายสุดโครงการที่จังหวัดอุดรธานีเนื้อที่ 26,000 ไร่นะคะปริมาณแร่สำรอง 23.7 ล้านตันผู้ได้รับอนุญาตประทานบัตรบริษัทเอเชียแปซิฟิกโปแตสคอร์ปอเรชั่นจำกัดได้รับใบอนุญาตตั้งแต่ปี 2565 คืบหน้าล่าสุดนะคะ อยู่ระหว่างการหาผู้ร่วมลงทุนเชื่อว่าจะสามารถเริ่มดำเนินการอย่างจริงจังได้ประมาณมิถุนายนถึงกรกฎาคม 67 โดย APPC ยืนยันว่าจะมีผู้เข้าร่วมลงทุนด้วยอย่างแน่นอนคืบหน้าล่าสุดสำหรับ3เหมืองโปแตสนะคะโดยพิมพ์ภัทรารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเร่ง3เหมืองโปแตสเดินหน้ากิจการลั่นอยากเห็นปุ๋ยกระสอบแรกของประเทศไทยเพื่อหวังช่วยลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรและสร้างรายได้จากการส่งออกไม่ต้องพะวงเรื่องราคาช่วงเกิดสถานการณ์ต่างประเทศนะคะอัปเดตข่าวดีนี้ 14 มีนาคม 2567